เดินจึ๊บจึ๊บจึ๊บไปนู่นเดินจึ๊บจึ๊บจึ๊บไปนี่แล้ว
ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับพบกับผมในรายการ PunPun Channel เช่นเคยครับ วันนี้ผมก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟ Minecraft จี ที เอ Sand นะ ทุกคนก็อาจจะรู้กันแล้วนะครับ ว่ามันเป็นยังไงครับ อ่า มาเลยครับ จุดเกิดก็ นะครับ จุดเกิดก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ มีพวกหัวขายนะครับ อ่า ผมจะบอกเลยครับพอจุดเกิดเราคือตรงนี้ใช่ไหมครับนะครับ ให้เราเดินมาตรงนี้ครับ ข้างหลังครับ มันจะเป็นที่ enchant นะครับผมก็ enchant ไปแล้วต้น เอ พี หมดแล้ว นะ แก้เซิร์ฟเล็กน้อยครับ อ่า ก็ อันนี้ก็จะเป็น shop นะครับ อ่าใครที่ตังพอสำหรับการซื้อก็จะเลื่อนยศนะครับเอ้ยเลื่อนเลเวลครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็น shop นะครับ นะ shop ค่าคนหนึ่งคนจะได้เงินห้าหนึ่งร้อยครับเนี่ยตอนนี้ผมมีเงินอยู่หนึ่งพันสี่พันหนึ่ง สี่ร้อยสิบเอ็ดนะครับ นี่ก็คือ warp ไปสนามต่างๆครับ ก็อยู่ในสนามเดียวกันนั่นแหละ แต่มันจะ warp ไปคนละที่ครับ ก็คือสนามนี้แหละครับ นะครับ ก็ มาเราลอง warp ไปกันบ้างครับ เดี๋ยวครับ ผมขอเตรียมปืนก่อนนะครับ ปืนต้องซื้อเอาครับ มันเป็นเคียวครับ แต่ไม่ต้องเป็นต้องซื้อก็ได้ครับ ซื้อเพชรมาแล้วก็ craft เอาก็ได้ครับ เพชรเพิ่มกระสุนนะ แต่ต้องทำให้ประหยัดหน่อยนะครับ ลองไป สนามกันว่าไปสนามกันมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอลองไป port สามนะครับ นะครับ ก็มาที่ที่ port สามแล้วนะครับ เราก็ เราก็จะมาดูกันนะครับ ว่ามีคนไหม นะครับ นะครับ ขอขออภัยครับที่มีเสียงรบกวนนะครับ นะครับ ไดมอนด์ก็ยิงครับ อ้าวมันยิงไม่ได้วะ ทำไมมันยิงไม่ได้ผมก็ไม่รู้นะ ใช้ดาบแม่งเลยครับ บุกมันบุกมันฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน come on come on ใครยิงข้าวอ่ะ เนี่ยมันยิงไม่ได้อ่ะทำไมไม่รู้อ่ะ อันนี้ก็โอ้โหโอ้โหมาทำอะไรแถวนี้ iron ingot อ่ะ เฟฟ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  เฟฟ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 ฟึบฟึบบึ๊บบึ๊บบึ๊บตายของไม่ตกนะครับ โอ้ยอีกแล้วไอ้เหี้ย มันควายครับมันควาย แต่ผมปืนมันนั่นน่ะสิ ปืนมันใช้ไม่ได้ เป็นอะไรผมก็ไม่รู้นะ อ่านะครับโอ้ยกลับเข้ามาทันครับเออ สอนคลิปนี้ ยังพาทัวร์ไม่จบครับ <laughs> ก็ มาพาทัวร์ต่อเลยนะครับ อืมก็ ถ้าใครจะมาเก็บของให้มาเก็บพวกตรงนี้ครับ แต่อย่าลืมครับต้องล็อกกล่องไว้ด้วยครับ พี จี ทับ พี จี และมันล็อกล็อกครับ และให้ไปกดที่กล่องครับ ถือว่าล็อกเร็วนะครับ ไปดูกล่องผมดิ กล่องผมยังอยู่ดีหรือเปล่า นี่ครับยังอยู่ดีครับ กล่องผม ใส่ปืนไปครับ ค้าใหม่ก็ได้ครับ ไม่เป็นไรครับ นะครับ ก็ค้าใหม่ได้นะครับ ก็ขออภัยครับมีเสียงรบกวนนิดนึง นิดนึงนะครับ ก็ขออภัยนะครับ นะครับ สามารถครับปืนได้นะครับ นี่ยิงได้นะ ปุ๊บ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 อ้าวยิงไม่ได้ เดี๋ยวผมลองต้องไปซื้อกระสุนใหม่นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะเดี๋ยว ก็ ดุดกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมขอจบคลิปเท่านี้นะเรียบดีครับ บ๊ายบาย